สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบผมนะครับกับ Vagunnia Channel ในเกม Hercules นะครับผมก็เป็นเกมที่ผมชอบเล่นมากในสมัยตอน PlayStation 1 นะผมนะครับใครที่เคยเล่น PlayStation 1 ผมว่าหลายคนน่าจะเคยเล่นกับเกม Hercules ของ Disney มาก่อนนะครับเป็นเกมที่สนุกมากนะครับผมแล้วก็ในเรื่องมันของมันก็สนุกอยู่แล้วคือผมก็ชอบนะครับผมนะโอเคเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราไปเล่นกับเกม Hercules กันเลย Start
I got the concept. So let me just ask, is this kid gonna mess up my hostile takeover bid or what? What do you think?
Oh, no, you don't. We're not supposed to reveal the future.
อันนี้รู้สึกว่าจะ เป็นเทพ แห่งอะไรนะที่คอยตัดสินชะตากรรมของโลกมนุษย์นะผมคือ จะมีอะไรนะ
Is in your lovely
คน ดึงได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตัดเชือกคือตัดเส้นชะตากรรมของมนุษย์นะผมอะไรอย่างเงี้ย
All right. In 18 years, precisely, the planets will align
แล้วก็ไอ้เจ้าฮา เดสเนี่ยมันจะทำแผนเหมือนแบบว่าจะปลดปล่อยไททันออกมาคือต้องรอช่วงอะไรไอ้ดาวที่มันมาประจบกัน
the The time to act will be at hand.
ซึ่งไอ้พวกไททันพวกนี้คือถูกซุดเคยขังไว้นะผมนะ
Titans,
ซึ่งฮาเดสก็จะปลดปล่อย
Then the once proud Zeus will finally fall, and you, Hades, will rule all!
แล้ว นี่ซุดนะครับผม ฮาเดสอยากจะของโลกเนี่ยใช่ใช่มันต้องอย่างนี้แหละ
Word of caution to this tale.
แต่มันมีบางอย่าง
Should Hercules fight,
อะไรนะ นั่นก็คือ
will
Hercules นั่นเองก็คือจะมี Hercules มาขัดขวางแผนการนะครับผมซึ่งฮาเดสก็จะพยายามกำจัด Hercules ตั้งแต่สมัยยังเด็ก ซึ่งตอนที่สมัยยังเด็กคือตอนนั้นอ่ะมันให้พวกลูกน้องพา Hercules มายังโลกมนุษย์แล้วคือแบบการจะฆ่าแหละคือแบบให้กินยากินน้ำยาอะไรของมันคือให้เป็นร่างมนุษย์แต่ว่ามันมีหยดหนึ่งคือ Hercules ยังกินไม่หมดเหลืออีกหยดหนึ่งมันโล่งลงมาพอดีเลยตอนนี้คือพลังของ Hercules ยังไม่ได้แบบถึงเป็นขั้นเทพเจ้าได้นะผมนะ มาเรามาเล่นกันเลยโชว์โชว์โชว์เฮ้ยโชว์โชว์ โฮ่โฮ่ ย่อ อันนี้ก็อาจารย์ของเรานะผมนะชื่ออะไรจำไม่ได้ละ เฟลป่ะน่าชื่อเฟลมั้งเดี๋ยว เก็บไม่ถึง ต้องฟังก่อน1 2 3 4ชิบหายสูงไป อ้าย เก็บ S ไม่ได้สูงเกินไปแบบนี้ ฟังถึงหนึ่งช่างมันเดี๋ยวค่อยนั่นละกันเผลอผม เก็บ S ไม่ได้ละฟันสูงไปหน่อย เฮ้ย นี่เนี่ยนี่ ต้องฟันตรงนี้ อย่าตึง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 เอาฉันไป ฉันถึงอะไรของมันไม่คุณฟังภาษาไทยไม่ได้แต่ทำนองผมจำได้ อันนี้กดโอต่อยใช่ไหม อุ้ย <laughs> มันลงมาตอนไหนวะ อ๋อเฮ้ยโจโห โอ้อ๋ออ๋อเห็นละโหโหโห โหโห เห็นนะเห็นนะนี่ ตึ๊ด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 อ๋อนี่คือ โอเคเกมเล่นไม่ยากนะครับผมเล่นไม่ยากหนุกหนุก เฮ้ย อันนี้ช่วงฝึกซ้อมกันอุ้ย
Rule number 95, kid.
เฮ้
Concentrate.
เอา แล้วทำไมกูขึ้นไม่ได้เมื่อกี้ อ๋อนี่ไง ทำไมไม่เกาะอ่ะเนี่ยมันเป็นที่เกาะได้นะนี่ไง เก็บเอสไม่ได้เลยปัญหาเซ็งตรงนี้แหละ ฮู้ เอาล่ะเดี๋ยว ตึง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  โชะอ่ะโชะอ่ะอ่ะอ่ะเลือดเหลือน้อย นั่นแหละ alright เฮ้ยโชะ โชะอ้าวเวิร์ดเวิร์ดไม่ขาด โชะไม่ขาดดิ นั่นแหละนั่นแหละอ้าว นั่นแหละจับจังหวะได้แล้ว ยังมีโชะ โชะดาบทื่อหรือไงเนี่ย ผมมาช่วยคุณแล้วป๊อกนะครับ ใช่ป่าวะน่าเป็นป๊อก ได้สายฟ้ามาแล้ว ได้พลังมาแล้วครุชจูเล นี่คือ save point นะผมนะ จุด checkpoint นะครับนะ และนั่นรู้สึกจะชื่อว่าอะไรนะ ที่แบบเป็นตัวแทนแบบความเร็วอ่ะ จำเทพเจ้าไม่ได้ฮะ อ่ะ ตรงนี้มันจะเป็นทางลงด้วยนะฮะ เดี๋ยวมันจะมาอะไรเยอะแยะวะ เดี๋ยว โอ้ย <laughs> กำลังจะทืบเดี๋ยว นั่นแหละ เฮ้ย ฮู้ ฮู้ เฮ้ยจ้ะ ฮู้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  Hercules ฮู้ เฮ้ยเจ้าเดี๋ยวฮู้ ดึงดึง ตึงดึงเฮ้ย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  เอา ไอ้เจ้าไอ้นกบ้า ผมเกลียดนกมากเลย เฮ้ยเชอะเชอะเชอะเน่ฟันแบบวนๆ Hercules โอ้โหนกมันมา <laughs> เรียงกันเป็นแถวเลย โอ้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 เยอะเยอะเยอะต้องลงต้องลงงานนี้ต้องลงไม่ไหวไม่ไหวเยอะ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  เยอะ
What are you doing? Get your sword!
อ๋อ เฮ้ยเรามีสายฟ้านี่หว่าทำไมไม่ใช้วะ <laughs> ลืมไปเลยผมก็ลืมไปเลยว่าเรามีสายฟ้า ลืมได้ไงวะเนี่ย อ๋อนี่ล่องหน เอาฉันไปอู้เกือบเอากูไปแล้ว <laughs> โอ้โหเมื่อกี้เพลงมันเอาฉันไปลองไปหาดูได้นะฮะ Hercules เกือบเอากูไปด้วยเฮ้ยอู้
Rein it in, rookie. You can get away with mistakes like those in the minor decathlon, but this is the big league.
โอ้โห ว้าว เดเตอร์ อ๋อเฮอร์เมสนึกออกแล้วนี่เป็นเทพเจ้าเฮอร์เมสที่แบบไว้ส่งสารแบบเพราะเป็นเทพเจ้าที่เร็วมากเหมือนกัน ไว้ส่งสารนะครับผมซุดเขาจะชอบใช้ในการส่งสาร วัด มาสิ มาสิโอ้ย Hercules Hercules โอ้ย Hercules โดน Hercules เอ้า ทำแบบนี้ ฉันจะช่วยเธอได้ดาบไฟแล้ว โอ้โอ้เติบโตโอ้ย แบบนี้แหละสิใช่ และตรงนี้ต้องทำยังไงวะ ผมก็จำไม่ค่อยได้นะบางจุดมันต้องทำยังไง ตื้อตื้อดื้อเอ้า ช่วยให้สดใส โว้ ฮู้โอ้ย เหนื่อย เติบ เติบ เติบตึงดึงตื้อดื้อตื้อดื้อ อ่ะอ๋อนึกว่าเลย สายฟ้าเฮ้ย ว้าว ฮู้ว้าว เพิ่มเกรดให้ยาวขึ้น อ้าวไม่เป็นไรเลยแค่นี้ อันนี้มันคืออะไรขอลองหน่อย อันนี้รู้สึกยิงเป็นลูกไฟอันนี้คืออะไร อ๋อวนรอบอู้วินวอล์กอะโดนไปหัวเฮ้ยชื่อเซ่ ไอเราก็ลืมมาโท เอ้า เฮ้ยจ้ะเฮ้ยจ้ะ ลงมาดีมาก อันนี้ต้องยกหินนะ เดี๋ยวตรงนั้นมีของปะ คุยกันก่อน เอ้ยจ้ะ เนื้อ เอาฉันไป ตึงตึง จำได้แต่ท่อนนั้นแหละเอาฉันไป ตื้อตื้อตื้อ ตื้อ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 ตึง ตึง นึงแล้วมันอะไร เอ้ย โหจะเคลี้ยงใส่นก
He's got to do it on his own.
ไม่เป็นไรครับเราเดินต่อได้
Kid, concentrate.
ไม่ต้องห่วง
Use your head.
อึส เฮ้ยจ้า เฮ้ยไปยังช็อตเข้าให้ Hercules Hercules ตื้อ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 เอ้ยเอ้ยล่วงนั่นไงเลยช่างเถอะเราก็เก็บไม่ครบอยู่แล้วด้วย เสียดายอยู่เหมือนกัน โอ้โหวู้ว้าวว้าว จู้วู้ จึ๊บจึ๊บ ตื้อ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 เกมเพย์หนึ่งมีเกมให้เล่นอะไรเยอะแยะมากถึงกราฟิกมันจะไม่สวยแต่เกมโอ้โห มันหนุกมาก เดี๋ยวฟิงช็อตแม่งเลย มาหาตูจัง นึงตื้อตื้อตึงตื้อดึงตื้อดึงตึงตึงดึง อี เฮ้ย ยางอีก จะล่วง ฮือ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 กำลังจะจบด่านแล้วเพราะว่าสมมติมันได้เก็บ Hercules ครบซะว่าก็คือใกล้จบด่านแล้วนะ Hercules รำคาญผมไหมเนี่ย ไอ้แกะบ้า อ๋อนี่คือเราต้องขึ้นไปอย่างงี้ฮะ Hercules ตึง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  ตึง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  หนึ่ง หนึ่ง ตึงตึง เอาแบบนี้ ตึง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 แล้วไปยังไงล่ะครับเนี่ยอ้อย แบบนี้แหละที่ใช่ ตึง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  Hercules อะไรวะเนี่ยมองไม่เห็น ทางมันก็นะ ตื้อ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  จะจบแล้ว ฮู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 แต่น่าเสียดายเก็บไม่ครบ อันนึงลืมอันนึงฟันเพลิน ตึง มึงตานแล้วต้องไปทางไหนวะเนี่ย ตึงตึงตึง ตึงตึง ตึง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  ทางนี้ป่ะ อ่ะโชว์ ตึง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  อุจจา ฮุจจาจะผ่านแล้ว ฮุตึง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 อ้าวอ้อลืมกด <laughs> ฮึบผ่านแล้ว ฮือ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 กินน้ำโชว์หนึ่งทีหนึ่งตื้อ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  ผ่านแล้วจ้า โอ้แค่ด่านแรกก็ใช้เวลาไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ว่าเก็บไม่ครบครับ Congratulations you have found a secret password ซึ่งแต่ก่อนนี่คือถ้าใครที่ไม่มี memory save ก็สามารถเก็บหายพวกนี้ครบแล้วก็จดไว้นะฮะซึ่งแต่ก่อนผมจำได้เขียนว่าอะไรนะ มังกรสามหัวเมนูซ่าสายฟ้าเมนูซ่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมนะ ก็โอเค เดี๋ยวกด A เพื่อผ่านต่อไปส่วนคือคัดอันนี้ผมจะเล่นอีกด่านหนึ่งแล้วกันนะครับผมแล้วก็เดี๋ยว save ตื้อฮีโร่กันเล็ด ตื้อตื้อตื้อตึง Loading loading อ่ะโอ๊ยติดอะไร ตื้อตื้อตัว
He's got to do it on his own.
คือเขากดขึ้นเร็วมันก็จะเร็วเขากดถอยหลังโอ้ย มันจะวิ่งเร็วครับเอ้า เราจะไปแบบเร็วๆ ตายเกือบ เอ้า ไม่ชน ไม่ชนใครเลยไม่โดนใครเลย แน่เก็บนี่ก่อน เอ้า ทางนี้มันคืออะไรขอไปหน่อยดู ไปดูหน่อยสิ ว้าวว้าว เรามันคนรอเดี๋ยว กำลังจะบอกว่ารออยู่ เก็บไว้นี่ครับตุ๊กตายาง <laughs> แน่ รอด ช่างมัน เอ้า เอา หินมันจะเยอะไปไหนวะ โอ้ยเก็บไม่ทันโอ้โหใครมันจะเห็นวะเฮ้ยโอ้โหหลบได้ไงวะเนี่ย อู้ อู้ โอ้เก็บไม่ทัน วะสั่งเน้น ตึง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  เอ้าลุยลุยอย่างเดียวเป้าหมายไว้พุ่งชนมันคือเป๊ปซี่แมนผสมกันนิดนึงเนี่ยเอ้า โอ้ยแล้วมันกระโดดโอ้โห โอเค Hercules เอา <laughs> จะเก็บเลือด งกชิบหายโอ้ย โอ้ยฝีมือกากไปเยอะเลยเนี่ย ตืดตืดมันไม่มีให้อะไรวิ่งนั่นเลยเหรอวะ ตืดโอ้โหลืมเก็บไอ้นั่นอีกแล้วโอ้โหไม่เป็นไรครับเรามีล่องหนอยู่โอ้โห โอ้โหโอ้โหเก็บไอ้นี่ก่อน เอ้า ฮึ ฮึ เอ้าเอ้า เก็บไม่ได้ไม่เป็นไร โอ้โหนึกว่าจะชนได้ปะโถชนได้แต่หินเหรอเนี่ย <laughs> เอ้า ผ่านแล้วครับ
Nice work! Excelente!
Excelente โอ้ อะไรวะเนี่ย ฝีมือตกไปเยอะเลยครับผม ตึงตึงตึงอันนี้แย่เลย ตึง ตึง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 โอเคผมแถมให้เป็นพิเศษแล้วกันก็เดี๋ยวลุยอันนี้แล้วกันแล้วก็เดี๋ยว save เพราะว่าในการที่เราจะ save หรือไอ้พวกนี้ได้คือต้องเก็บไหซึ่งผมเพิ่งมานึกออกก็ตอนที่เมื่อกี้นี่แหละ คือตอนแรกที่ผมเก็บไหครบเนี่ยมันจะมีให้ save ใช่ไหมล่ะแต่นี่ไม่มีไง ก็เดี๋ยวลุยกันเลยแล้วกันทานนี้ ดึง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  ดึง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  โอ๊ย อะไร ตึงโอ้ย ฟันมั่วไปก่อน นั่นไง แล้วขึ้นไปยังไง มันต้องมีทาง Hercules โอ้ยเบื่อนกตัวนี้ นกปีศาจ ตึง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  yeah ดึงดึงดึง ดึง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  ฮึบ ฮู้ ฮู้ เอ้ยเจอโจรเจอโจร ยางนี่เน่ล้ม Hercules เอ้ย เออ เออนกมันก็เยอะจังเลยเฮ้ย อือ ฮู้ ฮู้ ฮู้ฮู้อ่ะโอ้โหพลาดไปสองเลยเนี่ย อะไรกันเนี่ยไว้แย่แล้วอุ้ยจ้ะ ตึงได้สายฟ้ามา ตอนนี้สายฟ้าผมมีน้อยอยู่ ฮู้ ต่อยทีเดียว อ้าวนึกว่าตัวอะไรโถเทียเทพ อุ้ย เทพเฮอร์เมสเลย นี่แน่ เซนทอร์ เซนทอร์เป็นพวกครึ่งคนครึ่งม้านะครับผม Hercules เอ้า ดึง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 โอ้ เดี๋ยว นี่เปี้ยงเข้าไปหนึ่งที โอ้โหมันยังจะมีอีกเหรอทำไมมันเยอะจังวะ ตึงดึงตึงดึงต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 ึง เดี๋ยว ข้างล่างตรงข้างหน้ามีอะไรไหนขอเดินไป survey หน่อยสิ มีแต่หินซึ่งผ่านไม่ได้ ตึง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  เซนทอร์อุ้ยเจอเซนทอร์ต่อย นี่แน่ ยังงงเลยจะเอาหมาไว้ใช้ทำอะไรวะเนี่ย ในเมื่อเรามีดาบ ตึง Hercules ตึงดึงดึงดึงอ้าวอ้าว อ๋อต้องลงทางนี้โอ้ ไอ้มันจะมีคำใบ้อยู่มันไม่ใช่เป็นคำว่าดูเส้นทางที่เป็นรอยที่เหมือนเส้นเส้นเส้นเหมือนอย่างเงี้ยฮะผมนะ นิ่ง ฮู้ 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 โอ้ยโอ้ย เดี๋ยวมีอะไรเนี่ยหมาดำหมาดำ โอ้ Hercules เดี๋ยวนะลงไปข้างล่างมีอะไร มี Hercules นั่นเอง ฮือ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 ต่อยแม่งเลย มีตัวยู แป๊บเดียวก็จะเจอบอสแล้วแหละ ฮู้ ฮ่อแล้วขึ้นไปยังไงอ๋อต้องขึ้นทางนี้ one way โอ้ยมึงโดดอยู่นั่นแหละเป็นหมาหรือเป็นอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวกระทืบ two three ฮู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  เฮ้ยห่อจบจ้า ดึงดึงฮึบ ดึง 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 ฮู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 โย่ กระโดดทางไกล ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอ่ะวินวอล์ก มีตัวไอ้นั่นอยู่ อันนี้จำได้ต่อยมา สวน สวน อุ้ยโดนโดนโดน มาเดมาเด มาเดรออยู่รอเคลี้ยงมาเคลี้ยงมาเลยเคลี้ยงมาเลยมา มาเลยมา อู้ มอง อ่ะ มา รออยู่ ยังอีก ไอตัวนี้ชอบหลบผิวจังเลยนะ ช่างมัน อ้าวเบาเลย เอาไหม ฮู้เนี่ยเห็นไหมทุกทีเลยไม่เป็นไรพังนี่แล้วก็ไปดีกว่าเสียเวลา save point แล้ว เอา เดี๋ยวต้องใช้ wind walk ตึงตึงดึงดึงดึง ตึงตึงดึงดึงดึง ดึง Hercules วน เดี๋ยว อ้าวเดี๋ยว แสงจันทราโอ้โห โดนนกเกลียดมากเลยนก เอาใหม่ครับเอาใหม่ โอ้โห แล้วเลือดไม่เต็มด้วย มันให้เลือดเราเหมือนตอนเริ่มแรกเลยฮะ มาเดมาเด โอ้ นี่นะ ไอหมาบ้าเดี๋ยวจะสับแกให้เป็นหมาหันเลย เฮ้ย ดึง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  โอ้โหเส้นทอเต็มเลย อยากเข้าไปบวกกับเส้นทอแต่ตัวนี้ก็มามันคือตัวอะไรเคเบลอก็ไม่น่าใช่ เพราะเคเบลอมันอยู่ใต้บัสใต้นั่นไม่ใช่เหรอ ดึงดึงดึง ฟันซะ โอ้ย โอ้ย ไอ้เกือบ ดึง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  Hercules Hercules เอ๊ะเหมือนเราลืมป่ะ ช่างมัน อ้าวโธ่นึกว่าหินต่อจะต่อยต่อเนื่อง อ่ะถึงบอสแล้ว Hercules เฮ้ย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  ใหญ่ อู้เอ้าเอ้า ลืมแล้วมันต้องทำไงวะ อ้าว ชื่อเจนมันเนี่ย เอาโอ้ยเดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยวลืมปราบไงวะ เดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยว อ้าว Hercules กู เดี๋ยวผมนึกไม่ออกเดี๋ยวขอนึกก่อน เดี๋ยวผมจำได้มันต้องขี่พยศมันอะ อู้เดี๋ยวนึกอยู่ มันกดตรงไหนวะมันต้องขี่พยศมันอะ ต้องขี่พายุขี่ ไม่ยากนะตัวเนี้ยแต่ผมนึกไม่ออกเดี๋ยว โอ้ย มันไม่เป็นไรเลย อ๋อเดี๋ยว ฮู้ อู้เดี๋ยวคิดก่อนคิด อ๋อนี่ไง มันหาแล้วไม่เจอแล้วก็ต้องขี่พายุอย่างนี้แหละใช่จำได้ ไปแล้ว <laughs> เฮ้ยเย้ย <laughs> ไม่โดนเว้ยกูนึกออกแล้ว มอต่อไปดีมากยูฮูนี่แน่ วิธีการป่าคือตอนนี้ผมนึกออกแล้วคือต้องทำให้มันไม่หันความสนใจมาทางเรา เดี๋ยวมันจะเลิกครับแต่ต้องหลบก่อนอุ้ย นี่แน่ฮิฮ่านี่แน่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 ดึงหัวแม่งเลย ไปแล้ว <laughs> วู้ สวัสดีพวก เจ้าว้าว ว้าว นี่ แน่แน่นี่ฮ่า หมดเรี่ยวแรงเตรียมต่อยเผด็จศึก หมื่น รับไป เต็งเต็งเต็งยังมีอันนึง ฮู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  แล้วก็จะมีฉาก cutscene มาด้วยมั้งถ้าที่ผมจำได้นะ อ๋อไม่มีล่ะ ไอเราก็คือทักไปเองแฮะ ตึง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  โอเคครับเอาเป็นว่าส่วนนี้ผมขอจบในส่วนของ Hercules part แรกไว้เพียงเท่านี้ก่อนเลยกันนะครับผมใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe ใต้ล่างคลิปนี้ด้วยกันนะครับผมยิ่งไลค์ยิ่งแชร์ยิ่งดีเลยไว้เจอกันใหม่ใน part หน้ากับ Hercules กันนะครับผมนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย